สบายดีน้องซื้อนางน้อยอรดมพรเนาะอายุสามสิบสามปีตอนนี้ก็ได้มื้อนี้ก็ได้มีอันโอกาสเนาะได้มาห้องอัดอาจ,จารย์แก้วเนาะอันก็ได้มีโอกาสมาอ,อัดเพลงที่มีชื่อว่าสองหาขุดปูแล้วก็ได้มีโอกาสได้มาห้องนอําอาจารย์แสงระถุเพิ่อนเนาะก็เป็นครั้งแรกและก็ครั้งคําดิทในชีวิตของข้าพเจ้าทะเล จหาการกินมื้อยมนาแลอและคําแแทนสองเฮไปซ้อหาอ้ากเสียงนอนน้องถึงานมองเขสเอามา จีจ้อคา,า,อา,นนา,นนาถ้าาาม่วดว่าอีกบดนบนานก็นจิได้ออกทางซองยูทูบเอสเแดนเหนือเนาะ ถึงว่าห้องบม้วนเนาะออเสียงบถึกต้องเนวเลยก็ขออภัยน้าท่านผู้ชมหลายๆเด้อเพราะว่ากะเป็นนั่งห้องน้องไม่เป็นอะไรก็ฝากท่านผู้ชมเป็นกําลังแหงใจให้เด้อขอขอบใจ